มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังเล่น Roblox อยู่ แล้วกำลังจะเข้าไปเล่นในเกม Murder Mystery สอง แต่เราก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น เขาเล่าว่าเพราะเขาสามารถเปิดไมค์ในเกม Roblox ได้ เขาเลยได้ยินเสียงของผู้เล่นคนอื่นๆ จู่ๆมีตัวละครผู้หญิงคนหนึ่งที่เปิดไมค์อยู่ เดินมาใกล้ๆเขาทำให้เขาได้ยินเสียงจากไมค์ของเธอ เป็นเสียงเด็กผู้หญิงที่ร้องไห้หนักมาก แล้วเหมือนกำลังโดนฟาด แล้วตัวละครของเธอก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย และนี่คือเรื่องราวที่ทำให้ชาว Roblox หลอนกันไปทั่วโลก บัญชี Tiffany หนึ่ง สอง สาม Maganda เก้า บางคนบอกว่านี่เป็นเรื่องจริงของเด็กหญิงประเทศฟิลิปปินส์ บางคนบอกว่านี่มันก็แค่เรื่องแต่ง Roblox อีกเรื่องหนึ่งก็แค่นั้นแหละ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่า เฮ้ สวัสดีตอนนี้คุณกำลังอยู่กับนักสืบเจมินครับ Lazy Minday ในซีรีส์ Dark Minday เรื่อง dark จากเกม Roblox ปริศนาเสียงกรี๊ดของบัญชี Tiffany หนึ่ง สอง สาม Maganda เก้า และตอนนี้เจมินอยู่กับคู่หูผู้สร้างเกม Roblox Lazy Space ของเจมินนั่นก็คือพี่
แบะ
Brother Bear
สวัสดีครับ
Chapter หนึ่ง The Viral Scream ตอนที่หนึ่งคุณเคยได้ยินเสียงกรีดร้องปริศนาในเกม Roblox ไหม เพราะเสียงที่ได้ยินไม่ใช่เสียงจากในเกม แต่เป็นเสียงจากไมค์ของตัวละครหญิงคนหนึ่ง เสียงเหมือนเธอกำลังโดนใครทำร้ายอยู่ หรือโดนตี หรือโดนฟาดก็ไม่มั่นใจ แถมหลังเสียงกรีดร้องนี้ เธอก็หายตัวไปตลอดกาล หา ใครคือบัญชี Tiffany หนึ่ง สอง สาม Maganda เก้า ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับเธอ เรื่องนี้กลายเป็นไวรัล คนดัง Roblox ต่างประเทศ พูดถึงกันเยอะมากๆ จนมีข่าวลือออกมาว่า ทิฟฟานี่คือเด็กสาวฟิลิปปินส์ที่แอบขโมยบัตรประชาชนของแม่ มาสมัคร voice chat เปิดไมค์ใน Roblox พอแม่จับได้ เลยทำโทษเธอคาไมค์เธอก็ไม่ออนไลน์ และหายไปจากโลก Roblox ตลอดกาล หลายคนบอกว่าทิฟฟานี่น่าสงสารมาก แล้วถ้าเป็นคุณล่ะ จะโกรธไหม ถ้ามีน้องของคุณแอบขโมยบัตรประชาชนไปสมัครเปิด voice chat เปิดไมค์ในเกม Roblox คอมเมนต์บอกเจมินได้นะ
ถ้าถามว่าโกรธไหมแล้วก็ก็อาจจะไม่ได้มีความ happy มากนะคิดว่าเป็นการแอบหยิบของของเราไปเลยที่ไม่ได้บอกเนอะ
อืม
บัตรประชาชนเนี่ยมันเป็นแบบสิ่งสำคัญมากเลยในการยืนยันตัวตนเรา
พอบอกเลยนะพี่แบร์ว่าเรื่องเนี้ยไม่ใช่แค่เรื่องเข้มข้น หรือเรื่องสยองดราม่าทั่วไป เป็นเรื่องที่ทั้งเราผู้พัฒนาเกมและผู้เล่นควรจะรู้ไว้มากๆเลย Chapter ทู The Sad Kid Chapter สอง ตำนานเด็กเศร้า Sad Kid สอง สี่ หก ถ้าเราไปเปิดคลิปของทิฟฟานี่ขึ้นมา แล้วนั่งไล่อ่านคอมเมนต์เนี่ย จะมีอีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก และชาวคอมเมนต์จะบอกกันว่าสงสารทั้งทิฟฟานี่และแซดคิดเลยนะเนี่ย Sad Kid คือใคร She's like Sad Kid เธอเหมือนกับ Sad Kid เลย I hope Tiffany and Sad Kid is okay, please. ฉันหวังว่า Tiffany และ Sad Kid จะโอเคนะ ได้โปรด ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่ง บัญชี Sad Kid สอง สี่ หก ว่ากันว่าเป็นเด็กที่เศร้าที่สุดใน Roblox เขาเล่นเกม Roblox ใน map เปิดใหม่ Neighbor เพื่อนบ้าน แล้วตุยไปในปี สองพันยี่สิบสี่ ในขณะที่เขากำลังเล่นเกมอยู่ เด็กผู้ชายคนนี้เล่น Roblox และเปิดไมค์ทิ้งไว้ ทำให้ผู้เล่นคนอื่นมาได้ยินเสียงจากไมค์ของเขา เสียงเหมือนกำลังร้องโหยหวนดังมาก และเสียงเหมือนเขากำลังโดนตี ข่าวลือบอกว่าแซดคิดได้เอาเงินแม่มาเติม หนึ่งร้อย Robux เลยโดนตีหนักมาก จนตุย และพ่อแม่ถูกตำรวจจับทำให้ผู้เล่นใน Roblox ต่างพากันสร้าง map ไว้อาลัยเขา มีป้ายหลุมศพ มีข้อความ อาร์ ไอ พี Rest in Peace ขอให้เขาไปสู่สุคติ ยอดผู้ติดตามของเขาขึ้นไปเกือบแสน ทุกคนเชื่อสนิทใจว่าเขาโดนทำร้ายจริงๆ แล้วคุณเชื่อเรื่อง Sad Kid สอง สี่ หก กันไหม คอมเมนต์บอกเจ้มินได้นะ เพราะความจริงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนคิด พอเราไปสืบหาข้อมูลความจริงดู เราจะพบกับไฟล์เสียง เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เฉลยว่า นี่มันก็แค่เรื่องจ้อจี้ที่ถูกแต่งขึ้น แต่ผู้คนต่างพากันเชื่อไปจนสนิทใจซะงั้น เฮ้อ เบิดคำสิว่าว
อ้าวสรุปว่าเสียงที่ออกมาจากไมค์ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจริงเหรอ
เดี๋ยวเราจะมาเล่าความจริงให้ฟังกันพี่แบร์ Chapter three The Fake Reality ตอนที่ สาม ความจริงของเสียงปริศนาใน map เปิดไมค์ใน Roblox มีเด็กสองคนผู้หญิงและผู้ชายที่มาเปิดไมค์เล่นใน Roblox เด็กผู้หญิงคนนั้นเธอเปิดไมค์ทิ้งไว้ แล้วมีเสียงกรี๊ดออกมา เหมือนเธอกำลังโดนตี แล้วยังมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เปิดไมค์แล้วก็มีเสียงกรีดร้องออกมา เหมือนเขากำลังโดนตี ทำให้ผู้เล่น Roblox ต่างสงสารเขาทั้งสองคนนี้กันมากๆ ที่ถูกพ่อแม่ตีคาไมค์ใน Roblox จนชาว Roblox ต่างมาทำคลิป สร้างแบบ Roblox ให้พวกเขาไปต่างๆ นานา สรุปเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง ถ้าเราสังเกตดีๆ เสียงทั้งสองคล้ายๆกันเลยเนาะ ต่างกันตรงเสียงหนึ่งเป็นเสียงของเด็กผู้หญิง และอีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงของเด็กผู้ชาย มันจะบังเอิญเกินไปไหมนะ คู่จิ้นเหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่มั้ง เฮ้ย แล้วมีผู้เล่นคนนี้เปิดไมค์ใน Roblox แล้วโดนตีเหมือนกันอีก รวมถึงผู้เล่นคนนี้ด้วย นี่มันเกิดมหากรรมการโดนตีแห่งชาติ แล้วทุกคนก็บังเอิญเปิดไมค์พร้อมกันอย่างนั้นเหรอ แต่นี่แหละคือหลักฐานชิ้นสำคัญเลย ถ้าเสียงโดนตี เสียงกรีดร้องมันคล้ายกันขนาดนี้ เป๊ะขนาดนี้ มันไม่ใช่เสียงจริงแล้วมั้ง มันคือเสียงตัดต่อ มีคนทำเสียงตัดต่อนี้เอาไว้ ชื่อว่า Kid Getting Disciplined Sound Effects เสียงเอฟเฟกต์เด็กถูกลงโทษ เพื่อเอาไว้ใช้ troll หรือแกล้งคนอื่นโดยเฉพาะ ฮะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ แย่จริงๆเลยเนาะ มาแกล้งผู้เล่นคนอื่นเนี่ย ทำให้ชาว Roblox ตกใจกันไปหมด เสียงนี้กำลังระบาดใน map เปิดไมค์ Roblox ต่างๆ ยังเชื่อกันสุดใจอีกว่ามันคือเรื่องจริง ถ้าเราไปได้ยินเข้าก็ไม่ต้องตกใจไปนะ เซ็งแทนคนสร้าง map ที่สงสารเขาทั้งสองคนนี้จริงๆเลย แล้วคุณเคยเจอคนเปิดไมค์ป่วนใน Roblox ไหม คอมเมนต์บอกเจมินได้นะ
โอ้โห เป็น sound effect ที่มีชื่อตรงตัวมากเลยนะ แล้วพอมันเป็นเรื่องที่ดังมากขนาดแบบมียูทูบเบอร์เอาไปทำต่างประเทศวิวเป็นหลักล้านเนี่ย แล้วคนก็เชื่อกันไปจริงๆนะว่าแบบมันเกิดขึ้นจริง มีคนไปไว้อาลัยหลุมศพเขาในเกม
คือเป็นเรื่องที่ใหญ่มากดังมาก บางคนเอาเรื่องนี้แล้วก็เอาหน้าเด็กจริงๆ มาแปะด้วยว่าเนี่ยคือแซดคิดตัวจริง เนี่ยคือทิฟฟานี่ตัวจริง ซึ่งไม่มีแหล่งอ้างอิงข้อมูล ไม่มีข้อมูลอะไร ไม่มีข้อมูลพิสูจน์เลยว่าเขาคือตัวจริง กลายเป็นเรื่องใหญ่โตมากของต่างประเทศ บางคนบอกว่าอยากจะโทรแจ้งตำรวจเพื่อช่วยเขาทั้งสองคนเลยอะ
คนส่วนใหญ่ค่อนข้างเห็นตรงกันในแง่ว่าสงสารเด็กเนอะเพราะว่าเขาโดนตีแล้วก็ทุกคนคงเคยมีประสบการณ์แบบไม่ว่าจะโดนพ่อแม่หรือแบบผู้ใหญ่ครูในที่โรงเรียนทำโทษมาก่อน
อืม ในคอมเมนต์มีแต่คนมาพิมพ์แบบเหมือนคนเห็นใจกัน เข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับตัวเอง หรือกับเพื่อน หรือใครทั้งนั้น การโดนพ่อแม่ตีแล้วร้องไห้ขนาดนั้น
ใช่
แต่ถ้าคิดถึงว่าเราไปเจออะเราก็ตกใจนะ ถ้าเราเชื่อว่ามันจริงอะถ้าเราไม่รู้ว่ามันคือ sound effect เสียงที่โดนตัดต่อออกมา แล้วเราเชื่อไปจริงๆว่ามีคนนึงที่โทรคุยไมค์กับเราอยู่อะกำลังโดนตีกำลังร้องไห้หนักขนาดนั้นอะใครก็ตกใจป่ะ สรุปจากเรื่องนี้จริงหรือจอจี้ หนึ่ง เสียงเด็กที่โดนตีจนร้องไห้หนักมาก เสียงจากไมค์ของทิฟฟานี่และแซดคิดเป็นเสียงของเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงที่ร้องไห้เพราะถูกตี มีเสียงในเน็ตที่ถูกตัดต่อไว้แบบนี้แล้วเป๊ะเลย แล้วมีคนเอาเสียงนั้นมาเปิดใส่ไมค์ให้ผู้เล่น Roblox คนอื่นๆ ตกใจกันเฉยๆ ผู้เล่นบางคนก็ตกใจมาก บางคนก็สงสารเขามาก แต่บางคนก็นึกสนุกเอาเรื่องนี้มาเล่าในคลิปจนไวรัลได้วิวเป็นแสนเป็นล้านกันอีก แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจ้อจี้
เวลาเราเข้าไปใน map เปิดไมค์อะไรอย่างเงี้ยนะว่าเราไม่ทางรู้เลยว่าเสียงที่ออกมาจากไมค์นั้นนะเป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นคนอายุเท่าไหร่หรือจริงๆเป็นคนหรือเปล่าอาจจะเป็นแค่เสียง เอ ไอ ก็เป็นได้
อืมจริงด้วยจริงหรือจอจี้บัญชี sadkid ทู โฟร์ ซิก
เฮ้ยเจมินแต่ Sad Kid ทู โฟร์ ซิก เขามีผู้ติดตามเกือบหลักแสนเลยนะ เขาก็ต้องเป็นตัวจริงสิ
บัญชี sadkid ที่มีผู้ติดตามเยอะเกือบหลักแสนอันนั้นอะจริงๆตอนนี้บัญชีเขาโดนแบนออกไปจาก Roblox แล้ว และถ้าเราไปสืบหาข้อมูลบัญชีเขาก่อนโดนแบนจะเห็นว่าเขาเข้า Roblox ครั้งสุดท้ายตอนปี สองพันสิบแปด ซึ่งปี สองพันสิบแปด ระบบเปิดใหม่เปิดให้คนใช้ตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด แปลว่า Sad Kid คนนี้ไม่ใช่ Sad Kid คนเดียวกันกับที่อยู่ในคลิปอ้าวฟอผิดคนส่วนตัวละครที่เราเห็นในคลิปเราจะเห็นชื่อบนหัวเขาว่า Sad Kid ทู โฟร์ ซิก เราไม่ได้เห็นชื่อ handle เขาหรือชื่อแอดเราเลยไม่มีทางรู้เลยว่าตัวจริงของเขาคือใครอันนี้อาจจะเป็นแค่บัญชีหลุมของใครคนหนึ่งที่ก็แค่สร้างขึ้นมาเอาไว้ก่อกวนคนอื่นก็เป็นได้เหมือนกับเวลาที่เจมินเจอโปรใน map Lazy Space ของเจมินเนี่ยบัญชีส่วนใหญ่ที่มาโปรก็เป็นบัญชีแอคหลุมที่คนที่ชอบมาก่อกวนคนอื่นเขาชอบสร้างขึ้นมาเอาไว้ก่อกวนคนอื่นแล้วก็ทิ้งบัญชีนี้ไปนั่นแหละก็จะได้รับนิววิเศษโดนแบนไปนะจ๊ะเพราะฉะนั้นบัญชี ทู โฟร์ ซิก ที่มีผู้ติดตามเกือบแสนก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับ Sad Kid ที่เราเห็นในคลิปนี่จึงเป็นบัญชีจ้อจี้ สำหรับใครที่ชอบตั้งชื่อให้เหมือนกับคนอื่นจริงๆแล้วมันก็อาจจะทำให้คนอื่นงงได้เหมือนกันนะอย่างเราเคยเจอใน map Lazy Space มีคนนึงเข้ามาใน map เราแล้วเป็นคนดังเราและน้องๆใน map ดีใจมากเข้าไปคุยกับเขาเพราะนึกว่าเป็นคนดังเป็น influ เป็นยูทูบเบอร์แต่ปรากฏว่าคนคนนั้นเขาเอาแต่เล่าเรื่องราวที่ไม่น่ารักพูดจาไม่น่ารักกับเพื่อนคนอื่นจนเราและผู้เล่นคนอื่นตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้เล่นคนนี้ทำไมพูดจาไม่น่ารักเลยเรากับผู้เล่นคนอื่นตอนนั้นก็เชื่อกันสนิทใจจริงๆว่าคนนั้นคือตัวจริงจนกระทั่งเราได้ไปเช็ค handle หรือชื่อบัญชีจริงของคนนี้ถึงได้รู้ว่าเขาไม่ใช่คนดังแต่แค่ตั้งชื่อให้เหมือนกับคนดังเฉยๆก็อาจจะทำให้คนอื่นสับสนได้เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะไม่ใช่แค่ชื่อเหมือนกับคนดังแต่แต่งตัวเหมือนกับคนดังทำให้คนอื่นอาจจะเข้าใจผิดก็เป็นได้เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอคนดังอย่าลืมเช็ค handle กันด้วยนะว่าใช่คนดังจริงๆหรือเปล่าสำหรับคลิปหน้าอยากให้นักสืบเจมินไปสืบเรื่องราวอะไรในเกม Roblox กันต่อคอมเมนต์บอกเจมินได้นะและสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษประจำคลิปนี้สรุปมาให้แล้วนะคะ และสำหรับคลิปนี้เจมินและพี่
แบ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you next video. Bye bye.
บายบาย